แมนสอง คนละร้อย มาครับมาดูตะกร้อ ของทีมงานสู้จริงไล่มากอีกหนึ่งคู่ครับวันนี้ส่งลง3คู่นะครับ วันนี้ส่งขออภัยครับวันนี้ส่งลง5คู่ครับ เข้าวินไปแล้วครับ2ครับ เข้าวินไป2นะครับแพ้1ครับนี่เป็น เหลี่ยมที่4นะครับ ฝั่งนี้เป็นยาวและตีสู้จริงไร้มากนะครับ ฝั่งนั้นเป็นแตงสะพานแพงและสไปตัวตึงบางพีนะครับ เสือแปรและข้ามหัวแปรระหว่าง ตีและสไปนะครับเอาแปงเปิดสไปลากเองครับไม่เข้าครับขึ้นนำ1-0ครับทีมงานสู้จริงร้ายมาก1-0ครับ ยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ แปงเปิดเข่าเอาไหลเข้ามาครับสไปตีครับติดเกี่ยวตีครับ ยาวไหลเข้ามาครับ เอาครับ ตีดีครับขึ้นนำ2-0ครับทีมงานสู้จริง2-0ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ แบงเปิดหัว เอาไหลเข้ามาครับ สไปตีดีครับลูกนี้
ที่เดียวเนี่ย
0-2ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟเอายาวเปิดซ้าย เอาไหลเข้าไป ตีดีครับลูกนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นทีมงานสู้จริงนะครับ ตีและยาวสู้จริงครับฝั่งนู้นเป็นสไปบางพีนะครับและแปงสะพานแพงครับจับคู่เฉพาะกิจครับ2-0ครับสไปเปิด แปงไหลเข้ามาครับ เอายาวทันครับไหลเข้าไปครับ เอายอดขึ้นบ้างครับสไปตากขึ้นมาครับ เอายอดครับดีครับตรงนี้0-2ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟ สไปยงมาครับตีเปิดหัวเอายาวไหลสวยครับลูกนี้ครับ ตีดีครับ เอ้ยเงา ขั้นเขียวไปเลยนะ อยากโซ่อยากโซ่มั่ง2-0ครับ <laughs> ยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ เอาครับแปงไหลเข้ามาครับสไปตีเกี่ยวขึ้นมาไหลขึ้นมาสวยครับ ตีดีครับลูกนี้ขึ้นนำ3-0ครับอัด อาจจะเป็นลง มันได้ทนไหล
สุดยอดแล้ว อะไรสดยังอะไรแต่เขาเนี่ย ทำของเราได้
3-0ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ แปงเปิดซ้ายยกเข้ามาสวยครับสไปตีหยอดครับไม่ข้ามครับขึ้นนำ4-0ครับทีมงานสู้จริงครับ4-0ครับ แปงเปิดหัวสไปลากเองครับตีครับติดเกี่ยวครับไหลเข้าไปสวยครับ เอาครับตีดีครับขึ้นนำ5-0ครับทีมงานสู้จริง เดี๋ยวตัวนี้ตัวหากิน คุย
ตัวไหนต้องว่าคู่นี้ดิอย่าว่าตัวนี้ดิ
ตัวเงินตัวทอง 5-0ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ เอาแปงเปิดไม่ออกครับขึ้นนำ6-0ครับ นำ6-0ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ แปงเปิดหัว ไหลเข้ามาครับสไปตีดีติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ ตีเปิดยาวไหลเข้าไป ตีหยอดสไปเห็นครับ ตีดีครับตรงนี้ครับ ไล่มาเป็น1-6ครับ1-6ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟ หยอดมาครับยาวเห็นครับ ยกเข้าไปครับ แบงเปิดหัวครับไหลเข้ามาครับสไปตีดีครับลูกนี้ ไล่มาเป็น2-6ครับ
ใส่ไปหำมันเลยหยอดใส่ไปหำมันน่ะ
สไปบางพีและแปงสะพานแพง2-6ครับสไปบางพีเสิร์ฟมายาวเปิดหนึ่ง เอาไหลเข้าไปครับ ตีดีครับ
เดี๋ยวเบอร์แม่เดี๋ยว
6-2ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ ออกหลังครับลูกนี้
เสิร์ฟเอาไหมสนามอยู่นี่
<laughs> 2-6ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟ ตีเปิดหัว เอายาวไหลเข้าไป เอายังทันครับลูกนี้ครับ
นึกว่าล้นไม่ล้นนี่หว่า
คอเงาคอเงาอยู่6-2ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟครับ เอาหยอดครับเอาแปงเปิดหนึ่ง ยกเข้าไปสไปตีดีครับลูกนี้ครับ2-6ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟ หยอดมาครับยาวเห็นครับวิ่งใส่เลยครับ เอาครับตีดีครับตรงนี้ครับ6-2ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ เอาไหลเข้ามาครับสไปตีดีเอาติดเกี่ยวครับตรงนี้ครับเอาไหลเข้าไปครับ ครับสไปเปิดลากเองครับตรงนี้ครับไหลเข้ามา เอาครับติดเกี่ยวนะครับเอาไหลเข้าไปครับ ตีโยงหลังไปครับเอาสไปเปิดเข้ามาใหม่ครับ ตีดีครับตรงนี้ครับ2-6ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟ เอาตีเปิด ยาวยกสวยครับ ไผกับไผ กับไผนะ เอายาวเห็นครับ ไหลเข้าไป ครับจริงๆแม่นก็บอกว่าตีได้ว่าเนี่ยแม่นตีกับพี่กับตี นี่แต่ก็ไม่แต่หัวนะขาก็บ่เป็น7-2ครับ ยาวสู้จริงเสือไปครับสไปเปิด แปงไหลเข้ามาครับสไปตีติดเกี่ยวครับโอ้โหครับขายาวครับ เอาครับเกี่ยวสไปอีกทีครับลากมาเองครับ แก้ไขมาครับเอาครับแก้ไขมาดียาวยังเกี่ยวติดครับไหลเข้าไปใหม่ครับ เอาแปงเปิดไปไหนครับเอาอย่างไหลเข้ามาได้ครับล้นครับลูกนี้ครับ ตีเปิดยาวไหลเข้าไปใหม่ห่างนะครับลูกนี้ครับเอาตีครับแปงสลับลำตัวครับ ขึ้นนำเป็น8-2ครับ
มันเกี่ยวไหนมันขาลอย
เริ่มลอยละ
เกี่ยวมันได้อยู่แต่ว่า
<laughs> 8-2เอาไหลเข้ามาครับ ยกเข้ามาครับสไปตีนะครับเกี่ยวติดครับตีไหลเข้าไปครับ โยงหลังออกหลังครับตรงนี้ครับ ไปเด้อ เอาโยงหลังครับแปงเปิดหัวไม่ออกครับ ใครเราสิคุ้มมัน นะครับสไปตีหัวครับติดเกี่ยวยาวนะครับเปิดเข้าไปครับ เอาได้แต้มนะครับ อัดไว้ อัดไปแต่นู้น
อันนี้อัดซื่อ
ไล่สดไล่แล้ว เอาครับหลอกครับ
บอกมาจงหายไปเสียผู้คน
บ่ เห็นบ่ได้น้ำความว่าเงินหมื่นน่ะ
ได้อยู่อันกับท่านได้เงินอยู่เลยนี่
โอ้
เขาจ่ายมาแค่8,000
เอามันบ่ได้เกี่ยวได้ล่ะ
จ่ายมา
บ้านมันเงินอยู่ในไผ8,000น่ะมัน
น้ำไป
น้อย
บออีก คนจับ
ออดบ่
ท่านได้เงินอยู่
โอ้
ต้องแบ่งน้ำปลา400ครับว่ะ
หารกันไปเล่นมันจะคนน่ะ เอายาวเปิดครับ ไหลเข้าไป ตีดีครับลูกนี้ครับ9-3ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟครับ แบงเปิดเข่าครับเอาตักหลังเท้าเข้ามาครับไปแก้ไขมาครับไม่เข้าครับขึ้นนำเป็น10-4ครับ10-3ครับขออภัยครับ ยาวสู้จริงได้เสิร์ฟเอาหยอดไปครับแปงเปิดหนึ่ง เอาไหลเข้ามาสวยครับตรงนี้ครับสไปตีหยอดดีเอาติดเกี่ยวตีนะครับไหลเข้าไปห่างนะครับตรงนี้ครับเอาแก้ไขไปครับเอาแป้งไม่ทันนะครับตรงนี้ข้ามหัว ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับทีมงานสู้จริงครับ11-3แปงไหลเข้ามา เอาล้นนะครับยาวตักไหลเข้าไปใหม่ครับ ออกข้างครับตรงนี้ครับ 3-11ครับสไปบางพีได้เสิร์ฟเอาหยอดมาครับยาวเห็นครับ วิ่งใส่เลยครับไหลเข้าไปสวยครับ ตีดีครับตรงนี้
ซ้ำลูกเกมเขาไอ้โป้กันละ
<laughs> ดีว่าแต้มเสมอแต้มเสมอนะเซ็ต กันเป็น match point ต้อง match point เซ็ตแท้11-3ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ แปงเปิดซ้าย เอาไหลเข้ามาห่างนะครับสไปแก้ไขมายาวเปิดหัวไหลหลังครับลูกนี้ครับ3-11ครับสไปเสิร์ฟหยอดตีเปิดซ้าย ยาวไหลเข้าไป ตีไม่ผ่านสไปนะครับไหลเข้ามาครับสไปแก้ไขไปออกหลังครับลูกนี้
กูกระซักเครื่องกบนี่กระไรโอ้
แฟนรับยากอยู่จะไม่สิไปทางใดดีๆเนาะ11-3ครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ครับ แบงเปิดเข่าเอาไหลซ้ายเข้ามาครับสไปตีครับยาวเกี่ยวติดครับไหลเข้าไป ตีดีครับเอาครับ เอาครับติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ3-11ครับสไปบางพีเสือมาตีเปิดหัว ยาวไหลเข้าไป ตีเกี่ยวแปลงครับลูกนี้ครับไหลเข้ามาครับเอาล้นมาครับลูกนี้ตีเปิด ยาวยก ตีหยอดออกข้างครับลูกนี้ครับปีโป้มาแล้วปีโป้ลูกหยอดปีโป้มาแล้ว <laughs> เอาครับยาวเปิดเอาไหลเข้าไปครับ ตีดีครับลูกนี้ครับ
ลูกเกมเขาเสือเกมเนาะ
11-4ครับยาวสู้จริงได้เสิร์ฟ เอาไหลเข้ามาครับสไปตีหยอดไม่ข้ามครับเกมนะครับ เป็นอะไรยาวและ ตีเอาชนะสไปและ แปลงสะพานแพงไปได้นะครับ สวัสดีครับ